เนี่ยมันทิ้งไว้นาน มันแข็งแล้วมันจะรีดไม่ออก เครื่องก็จะพังด้วย ได้วันละกี่แผ่น 50เหรอ
ยางแปลงนี้เป็นสวนไกลบ้านนะคะทุกคน ไม่ค่อยได้มาดูอีก 2 ปีเราจะขายแล้วนะคะ
ดูสภาพต้นยางซะก่อนแทบจะไม่ไหวแล้ว น้ำยางก็ไม่ค่อยออกก็เลยต้องพึ่งตัวเร่ง โดยคนงานจะต้องทาเฉพาะตัวที่เราเลือกมาเท่านั้นนะ โดยเริ่มจากต่ำๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะโค่นต้นยาง แล้ววันนี้ที่มาเพราะต้องมาเช็คเครื่องรีดยาง มาเปลี่ยนสายพานกับอัดจาระบีค่ะ หัวใจสำคัญเลยของการทำยางแผ่นคือเครื่องรีดยาง ถ้ามันพังเนี่ยมันจะต้องซ่อมนานแล้วก็ซ่อมแพง เราถึงต้องเน้นย้ำกับคนงานเรื่องการใช้เครื่อง ส่วนนี้ไม่ซีเรียสเรื่องคุณภาพยาง เพราะด้วยพื้นที่มันจำกัด บริเวณที่ตากยางกับอบยางแดดจะส่องไม่ถึงตลอดทั้งวัน ยางแผ่นเลยเป็นเบอร์ 5
ปลาเต็มเลยอะ
และส่วนนี้ยังมีต้นกระท้อนกับต้นยางนาต้นใหญ่มาก
โคตรใหญ่เลยดูดิ <laughs> ไม่รู้มีอายุกี่ปีแล้วเนี่ย มีหลายต้นเลยนะ